สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ค่ะ คลิปนี้เป็นความรักราศีเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายน วันที่ประจำราศีผู้อ่านจะแนบให้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ การอ่านยึดตามแบบแนวตะวันตก แต่สามารถรับชมควบคู่กันไปได้ค่ะ ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์เนื่องจากช anel นี้เน้นการอ่านพลังงานการ์ดเป็นหลักค่ะ ย้ำเตือนในทุกๆครั้งนะคะว่าการอ่านเป็น general นะคะ ขอให้รับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ และขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ราศีเมษประจำเดือนเมษายนนะคะ ความรักทั่วไปความรักที่เป็นประเด็นนะคะ ที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้สำหรับบางท่าน ความรักคนโสด สถานะไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ราศีเมษค่ะ โอเคค่ะ Playfulness ค่ะ Pay attention Release your ex เป็นช่วงเวลาที่จะต้องปล่อยผ่านอะไรเดิมๆนะ เพื่อที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ที่สดใสกว่าก็เป็นไปได้สำหรับบางท่านค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ข้อความจากความรักค่ะ เซนเกเบรียลนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอทราบความรักราศีเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายนค่ะ ขอทราบความรักราศีเมษค่ะ ประจำเดือนเมษายน Judgment ค่ะ Ten of Garlic สวยนะคะ Two of Pentacles Queen of Pentacles ค่ะ Three of Garlic Nine of Pentacles ค่ะ Ten of Wands Devil ค่ะ Six of Swords ค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Three of Wands โอเค เริ่มจากความรักที่เป็นประเด็นก่อนเลยนะคะ ความรักที่เป็นประเด็นในช่วงเวลานี้นะคะ ผู้อ่านมองว่า ไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะ แต่ energy มาจากฝั่งคุณ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีเวลาให้กับครอบครัวมากกว่าให้เวลากับตัวคุณนะคะ เขาอยากจะเจอคุณต่อเมื่อเขาอยากที่จะเจอประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์ก็เป็นไปแบบเรื่อยๆ ช้าๆ ยังมองไม่เห็นความชัดเจนข้างหน้า มันก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไปต่อกับอะไรที่ใช่ ผู้อ่านมองว่าในเวลานี้เหมือนคุณเริ่มที่จะมีใครเข้ามาเป็นช้อยส์ให้เลือกมากกว่า เริ่มมีการดีลกับอะไรใหม่ๆ หรือบังเอิญมีการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งแล้วก็เจอใครบางคนที่รู้สึกถูกใจกว่า แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยในช่วงเวลานี้มันยังคาราคาซังกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการแยกหรือห่าง เป็นแต่เพียงบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารกัน หรือว่าเป็นไปในลักษณะที่มามาหายๆนะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ energy ออกมาบอกว่าตัวคุณเองก็รอความชัดเจนเหมือนกันนะคะ แต่เหมือนตัวเขาในเวลานี้เนี่ย เขาให้เวลากับเรื่องส่วนตัวของเขามากกว่า เขาจะมาพบคุณหรือว่า คือเขาจะมาเหมือนกับ take action ต่อเมื่อเวลาเขารู้สึกอยากจะมา คุณดีลกับคนลักษณะนี้แล้วมันทำให้คุณอึดอัด คุณก็เลยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ Energy ธาตุดินนะคะ คนที่คุณดีลอยู่พฤษภกันมังกรค่ะ เป็นธาตุน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรืออาจจะธาตุอื่นก็ได้นะคะ แต่โดดเด่นที่2ธาตุ ผู้อ่านมองว่าเหมือนคุณจะเริ่มมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตและคุณก็เริ่มคิดนะคะคิดหาหนทางอะไรบางอย่างที่มันดีกับตัวคุณเองนะเพราะเหมือนคุณก็เริ่มรู้เหมือนกันว่า เขายังไม่ค่อยที่คุณดีลกับคนคนนี้แล้วยังไม่ค่อยจะมองเห็นอนาคตเขาอาจจะยุ่งเรื่องงานเขาอาจจะให้ความสำคัญกับครอบครัวให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเขาเองเป็นหลัก แล้วก็คุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์ดราม่าทางอารมณ์จากฝั่งเขาด้วยสถานการณ์อาจจะสลับกันได้ไว้เวอร์ซ่านะ แต่ผู้อ่านยังมองว่าเป็นตัวคุณที่น่าที่จะเริ่มมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะเป็นช่วงที่คุณเริ่มจะสังเกตเห็นสัญญาณอยู่พอสมควรว่ามันเริ่มไปต่อไม่ได้คุณก็อยากจะปล่อยผ่านสักทีแล้วก็ Playfulness ออกมาบอกว่าในไม่ช้าไม่นานคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งมันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูกันที่คนโสดผู้อ่านมองว่าคุณจะได้เจอใครบางคนที่เขาค่อนข้าง มีอารมณ์ของความเป็นธาตุดินสูงใจเย็นระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์แต่ในขณะเดียวกันใครคนนี้ก็มีเสน่ห์เย้ายวนใจคุณมากๆอะนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์นะคุณรู้สึกชอบแล้วก็ดึงดูดใจเขามากๆคือเขามีบุคลิกลักษณะเหมือนเป็น Family Man อะมันทำให้คุณรู้สึกถูกใจเขามากๆแต่ทีนี้เนี่ยเวลาอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคนโสดเนี่ยเวลาที่มีใครเข้ามาเนี่ย energy บอกเลยว่าฝั่งคุณมี choice และ choice เยอะมากดังนั้นคุณก็คงจะต้องตัดสินใจเลือกให้ดีค่ะว่าคนไหนคือคนที่ใช่อย่างที่บอกนะคนโสด energy pay attention ขึ้นมาคือคุณจะต้องสังเกตดูให้ดีว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณกันแน่มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างบ่งบอกค่ะคุณอาจจะเจอประมาณ 2-3 energy นะ energy หนึ่ง family man ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะส่วน energy หนึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกดึงดูดใจมากๆแต่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ friendly หรือออกแนวเจ้าชู้นะคะอีก energy หนึ่งมีความเป็น feminine สูงมากๆค่ะทำงานรักสงบนะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปแบบเรื่อยๆนะคะอาจจะเจอ3 energy นี้ถ้าใครยังไม่ได้เจอก็จะได้พบเจอนะคะ ทีนี้มาถึงสถานะที่ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ ผู้อ่านมองว่าตัวเขาชัดเจนในความเป็นตัวตนเขานะว่าเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบเรื่อยๆแต่ตัวคุณเองอยากจะชัดเจนมากกว่านี้นะคะคุณอยากที่จะให้เขาอะ commitment มากกว่านี้คุณคิดถึงเรื่องการแต่งงานคือคุณคิดถึงเรื่องเดิมๆอะเรื่องการแต่งงานเรื่องความชัดเจนทางความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะเหมือนกับว่ามองเห็นอนาคตที่ชัดเจนมากกว่านี้แต่เขาชัดเจนในตัวตนอยู่แล้วว่าเขายังไม่พร้อมในความสัมพันธ์แบบที่รวดเร็วเกินไปอะไอ้คำว่าเรื่อยๆของเขามันอาจจะทำให้คุณรอนานนะตัวคุณเป็น judgment คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสักทีในเวลานี้ นะคะ สถานะที่ไม่ชัดเจนเขายังคงชัดเจนในความเป็นตัวเขาอยู่ค่ะ คือยังคงเรื่อยๆอยู่นะ ยังไม่ได้คิดเร่งร้อนอะไร แล้วก็คุณอาจจะดีลกับคนที่ติดครอบครัวมากอะ ครอบครัวเขาอาจจะมีอิทธิพลในการตัดสินใจเรื่องชีวิตคู่ด้วยผู้อ่านมองว่าอย่างนั้นนะ แต่จริงๆแล้วเขาก็คาดหวังเรื่องการแต่งงานค่ะ ไม่ใช่ไม่คิด เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้เท่านั้นเอง นะคะ ทีนี้จะรอหรือไม่รอขึ้นอยู่กับตัวคุณ เพราะว่าเวลามันจะเป็นตัวบอกนะคะ ถ้าใช่ก็คือน่าจะได้ไปต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะมีเกณฑ์ว่ามีใครใหม่ๆเข้ามาประมาณนี้ โอเคค่ะ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ผู้อ่านจะบอกไว้สำหรับสถานะไม่ชัดเจน ดาวิลขึ้นมาทุกครั้ง เขาก็อาจจะมีความสัมพันธ์อะไรกับคนอื่นที่คุณไม่รู้ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะทะเลาะกันเรื่องเดิมๆมาหลายครั้งหลายหนแล้วทำให้คุณเครียดก็เป็นไปได้นะ สถานะที่ไม่ชัดเจน ผู้อ่านมองว่าความชัดเจนมันเกิดจากตัวเขาและเขาคงจะไม่เปลี่ยนค่ะนะคะ ความชัดเจนมันอยู่ตรงนั้น ทีนี้มันสำคัญว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนตัวคุณเองนะ ไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ทีนี้สำหรับคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะ คู่รักหรือคนมีคนคุยที่ไม่ได้มีปัญหาในช่วงเวลานี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขาเนี่ยมีความชอบกันมากค่ะ แล้วก็หลงใหลในกันและกันด้วย แล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็หลงใหลในตัวคุณ หลงใหลในเสน่ห์ความเป็นธรรมชาติของคุณน่ะนะคะ Energy สวยมากขึ้นมาเป็น Three Garlic และ Ten Garlic คุณทั้งคู่เนี่ยมีเป้าหมายเดียวกัน เริ่มคิดวางแผนเรื่องการแต่งงานแล้วผู้อ่านบอกเลยค่ะ Judgment จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นและ Infinity ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันหมั่นคอยเติมเต็มกันอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักหนาเลย เพียงแต่ว่าตัวเขามีความต้องการในตัวคุณมากๆนะ ผู้อ่านมองว่าอย่างนั้น มีความมั่นคงทางความรู้สึกสูงกับคุณ มี commitment คิดถึงเรื่องแต่งงานกันแล้วล่ะค่ะ ผู้อ่านมองว่าอย่างนั้น ไม่น่าจะเกินปลายปีหรือไม่ก็ต้นปีหน้าบางท่านอาจจะมีข่าวดีก็เป็นไปได้ มีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปท่องเที่ยว ได้มีโอกาสใช้เวลา playfulness ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ผู้อ่านมองว่าช่วงเดือนเมษาเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ มีเกณฑ์อาจจะได้ไปท่องเที่ยวกับหวานใจล่ะนะคะ ยิ้มแก้มปริเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู outcome บทสรุปพร้อมคำแนะนำนะ outcome สวยค่ะ Nine of Air นะคะ ทุกๆอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะนะคะ เอาละค่ะ บทสรุป Four of Fire เป็น energy ของการตัดสินใจเลือกนะ หรือคนโสดได้เจอใครทางโซเชียลมีเดียค่ะ และ Seven of Earth Energy ออกมาเป็น Choice Choice และ Choice ทั้งนั้นเลยนะคะ ผู้อ่านบอกเลยว่าครั้งนี้คุณจะเป็นฝ่ายเลือกความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณเอง คุณคนโสดตัดสินใจเลือกให้ดีนะ ใครคนที่ใช่แล้วก็เช็คด้วยว่าไปดีลกับคนเจ้าชู้ที่ชอบเปลี่ยนคู่นอนหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ เพราะ Devil มันขึ้นค่ะ มันเป็น energy ของความเย้ายวนทางกายนะคะ แล้วก็จะได้เจอ 3 energy อย่างที่ผู้อ่านบอกสถานะไม่ชัดเจนความชัดเจนมันอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะไม่ต้องไปถามหาอะไรอีกแล้วทีนี้อยู่ที่ตัวคุณค่ะว่าคุณจะเลือกไปเส้นทางไหนที่มันดีกับตัวคุณมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแน่นอนค่ะ สำหรับคนโสดอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคุณมีเกณฑ์จะต้องเดินทางไกลค่ะนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ตัดสินใจเลือกตัดสินใจพูดคุยกับคู่ของคุณในเรื่องของอนาคตข้างหน้าด้วยล่ะเขาอาจจะมี choice มีอะไรมาให้คุณเลือกนะ มีความเป็นไปได้ว่าจะย้ายถิ่นที่อยู่นะไปอยู่กับคู่ของคุณด้วยนะคะ สวยค่ะสวยมากๆล่ะ energy ครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงหรือน่าที่จะกังวลคือทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ข้อความจากท่านเซนต์เกเบรียล Retreat ค่ะนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยผ่านขึ้นมาหลายครั้งนะคะ Retreat กับ Release Your Ex ผู้อ่านมองว่าบางท่านอาจจะเสียดายความสัมพันธ์ที่มีอยู่เลยไม่กล้าเดินออกมาแต่คุณจะต้องพิจารณาดูว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยมันจับต้องได้ไหมนะคะมันสามารถที่จะเป็นจริงได้ไหมในอนาคตแล้วก็คุณจะยังคงรอเหมือนแขวนตัวเองอยู่แบบนี้ตลอด คุณจะรับไหวไหมกับ การรอคอยอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับไม่มีจุดสิ้นสุดนะสำหรับบางท่านนะคะ คนโสดก็พยายาม retreat ค่ะเคลียร์เรื่องคนเก่าๆแล้วก็คิดถึงเรื่องใหม่ๆที่คุณต้องการจะดีกว่านะคะ ข้อความจากความรักค่ะ สวยนะคะสวยมากๆค่ะ Take therefore no thought for the morrow, for the morrow shall take thought for the thing of itself ให้ใช้เวลาของคุณในช่วงนี้นะคิดทบทวนให้ดีถึงความรู้สึกภายในใจของตัวคุณคนที่คุณควรจะคุยและใส่ใจมากที่สุดคือตัวคุณเองนะคุณจะต้องถามใจตัวคุณเองแล้วก็รู้ให้ได้ว่าในท้ายที่สุดคุณต้องการอะไรบางครั้งเราอาจจะเสพติดความสัมพันธ์กับคนเดิมๆมากไปเลยก็อาจจะไม่กล้าที่จะออกมาจาก comfort zone เพราะกลัวว่าจะอยู่โดยที่ไม่มีใครแต่เอาจริงๆแล้วการคงสถานะอยู่มันก็เหมือนกับไม่มีใครอยู่แล้วในเวลานี้สำหรับบางท่านก็ใช้เวลาคิดตัดสินใจมอบสิ่งดีๆเพื่อตัวคุณเองผู้อ่านจะบอกเสมอเลยค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะโดยรวมดีค่ะแล้วก็คำแนะนำอย่าลืมนะคะเก็บไปคิดแล้วก็ลองปรับใช้นะคะขอให้มีความสุขสมหวังในความรักพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ